ความฝันคือสิ่งใด ชัยชนะ ที่พวกเราต้องการ ศักดิ์ศรีคืออะไร สิ่งที่หวัง ที่พวกเราต้องการ เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi เอฟ ซี บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ชีวิตคืออะไร คือจุดหมาย คือสิ่งที่เราทุ่มเท ความฝันเดินต่อไป เพื่อชัยชนะ ที่จะเป็นของเรา เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi เอฟ ซี บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราจะบินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ อีกานนท์ ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ความฝันคือสิ่งใด ชัยชนะ ที่พวกเราต้องการ ศักดิ์ศรีคืออะไร สิ่งที่หวัง ที่พวกเราต้องการ เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi เอฟ ซี บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ชีวิตคืออะไร คือจุดหมาย คือสิ่งที่เราทุ่มเท ความฝันเดินต่อไป เพื่อชัยชนะ ที่จะเป็นของเรา เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi เอฟ ซี บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราจะบินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ อีกานนท์ ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ความฝันคือสิ่งใด ชัยชนะ ที่พวกเราต้องการ ศักดิ์ศรีคืออะไร สิ่งที่หวัง ที่พวกเราต้องการ เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi เอฟ ซี บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ชีวิตคืออะไร คือจุดหมาย คือสิ่งที่เราทุ่มเท ความฝันเดินต่อไป เพื่อชัยชนะ ที่จะเป็นของเรา เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi เอฟ ซี บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราจะบินไปสู่ขอบฟ้า
ครับผมอ่าอยากให้โค้ชพูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้ก็เป็นเป็นแต้มตามเป้าหมายว่าเราต้องการสามแต้มในบ้านนะแล้วบอกแล้วเจอทีมที่เขาต้องการแต้มมันเล่นยากอยู่แล้วนะฟุตบอลบอกแล้วไม่ไม่ได้ชนะกันง่ายๆก็มันเป็นแค่มันเป็นเราต้องมีสมาธิมากกว่านี้เราก็มีความมุ่งมั่นนะอันนี้ก็ขอบคุณ ลูกทีมที่พยายามเราโดนนำก่อนเราพยายามกลับมาได้แค่นั้นเอง
ครับผมอ่าสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยมีสองเกมที่ค่อนข้างหนักรออยู่เพราะเราจะต้องไปเยือนหัวหิน ในวันเสาร์แล้วก็กลางสัปดาห์เราต้องไปเล่น เอ เอฟ เอ ครับซึ่งออกไปเยือนทีมไทยลีกอย่างชัยนาทโค้ชวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
คือ คือสองเราเรายังยังมุ่งเรายัง มุ่งที่ลีกอยู่อ่าว่าเราก็ต้องการ อย่างน้อยทำอันดับให้ดีที่สุดอ่าอย่างน้อยก็ถ้าเราไปที่สี่ได้เรามันก็มันก็โอเคแต่ผมก็ต้องวางแผนว่าตำแหน่ง นักเตะคนไหนเหมาะกับเกมไหนแค่นั้นเองครับเราก็วางแผนไว้แค่นั้นเอง
ครับผมอ่าสุดท้ายอยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็เหมือนเดิมก็ขอบคุณแฟนๆยังติดตามผลงานนนทบุรีเหมือนเดิมอ่าขอบคุณจริงๆอ่าเราก็ทำเต็มที่เพื่อให้แฟนบอลเรามีความสุขขอบคุณครับ